โอเคนะครับ โอเค ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็นี้ก็สู่ช่อง JAMES the J หรือช่องผมเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ บางคนหลายคนเนี่ยก็จะ คอมเมนต์ในแชทส่วนตัวนะ ของผมใน เกมนะ บอกว่าเฮ้ยพี่ทำคลิปเกี่ยวกับแข่งขันใหม่ได้ไหมครับ เอ้ยไม่ใช่แข่งขันใหม่ <laughs> พูดเพี้ยนไปหน่อยเมื่อกี้นะขออภัยนะครับ โอเค ซึ่งโอเคจัดให้นะครับ แข่งขันในวันนี้ก็คือแข่งขันที่มีชื่อว่าเครื่องบินบันเดี๋ยวเครื่องบันทึกการบิน ซึ่งไอ้เครื่องบันทึกการบินหรือแข่งขันนี้เล่นยังไงงั้นหรือ ซึ่งแข่งขันนี้เนี่ย แข่งขันไม่ยากนะครับ ให้ยึดจุดแล้วจุดนั้นไปไว้ที่ใกล้ๆฐานเรา จะมีที่วางที่ฐานเรา ยึดให้ได้มา 3 จุดแค่ 3 จุดเองนะครับ ไม่ใช่แข่งขันการรถขนส่ง ถ้าเป็นแข่งขันรถขนส่งเนี่ยนานๆกว่าจะจบนะ แต่นี่แค่ยึดแค่ 3 จุดแต่ว่า จุดในที่นี้ก็คือจะมีแนวป้องกันของพันธมิตรของเรานะครับ ซึ่งฝ่ายสหพันธ์จะเป็นบังเกอร์ ฝ่ายต่อต้านจะเป็นหอสไนซึ่งเป็น พันธมิตร AI สีเหลืองกับสีเขียวเหมือนนั่นแหละครับ แต่ถ้าก็เป็นฝ่ายต่อต้านเดียวกันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ต่อต้านก็สีเหลืองปะทะสีแดง ซึ่งพันธมิตรก็เป็นสีม่วงกับสีเขียวนะ สีเขียวเข้มนะ โอเค ซึ่งจุดในที่ก็คือว่าจะเป็นกล่องนะ จะเป็นกล่องแบบนี้ กล่อง ซึ่งให้เราต้องยึดให้ได้มา 3 กล่องนะ ซึ่งเราต้องไปยึดที่ฐาน AI นะ ถ้าเราส่งกองกำลังไปนะ และทำไมแนวป้องกัน AI เนี่ย ไอ้พวกแนวป้องกัน AI ที่มันสร้างไว้ให้แล้วอยู่เนี่ย มันจะไม่ก่อสร้างกลับคืนมา คือไม่มีราวสนาม มันไม่สามารถก่อสร้างกลับคืนมาได้ ซึ่งเวลาคุณจะกันไม่ให้ศัตรูมาใช่ไหม ก็ป้องกันไว้ให้ดีด้วยแหละ พวกฐาน AI ที่มันป้องกันจุดกล่องนี้น่ะ เพราะว่าถ้าผมพูดไปแล้วนะ ถ้าอาคาร AI แนวป้องกันแตกไปเนี่ย ก็ไม่สามารถก่อสร้างกลับคืนมาได้เลยท่านไม่สามารถก่อสร้างกลับคืนมาได้ แต่ถ้าเป็นฝ่ายต่อต้านเดียวกันเนี่ยคงจะสบายนิดนึง เพราะว่าฝ่ายต่อต้านเดียวกันเนี่ย มันใช้แค่รถลาดตระเวนก็ได้แล้วนะ ฮะ แค่รถตระเวนก็ได้แล้ว เพราะกล่องเนี่ยมันไม่ยึดช้านะครับท่านผู้ชมมันยึดเร็ว โอเค ผมไม่ต้องมาพูดมากสำหรับการอธิบายนะผมมาโชว์ replay ดีกว่านะ โอเค ไหนนะไหนนะโอเค แข่งขันเนี่ยเป็นแข่งขันต่อต้านเจอต่อต้านนะครับ นี่ไงครับเวล19เจอกันเวล19ก็จริงแต่ เป็นคนได้เหรียญนะครับท่านผู้ชมเหรียญ2เหรียญนี่เหรียญอันดับ3กับเหรียญอันดับ4 AI โอเคสาเหตุที่ผมโชว์ต่อต้านเนี่ยเพราะว่าในคลิปในการต่อสู้นี้ผมอธิบายไปเยอะนะคือผม มีครั้งที่ผมโชว์ทำทดสอบให้คนท่านผู้ชมดูเลยคือผมทำตัวอย่างในการเล่นโอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลามารับชมกันเลยนะครับ โอเคแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่เจอฝ่ายต่อต้านเดียวกันเนี่ยคงจะต้องใช้วิธีนี้แก้ทางแต่ map เนี่ยจะมีแค่3 map ก็คือว่า มี3 map นะซึ่งแต่3 map นั้นนะเป็น map ที่อยู่ใกล้เคียงกันมากเนี่ยครับนี่ไงผมจะอยู่สีเขียวอ่อนมันเท่นี่ไงครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นแนวป้องกันของ AI นะซึ่งเวลาโผล่เกมมามันจะโชว์ฐานอันนี้ให้ดูเลยก็ดีนะ โอเค ดูสิ เอาขนาดได้ดีว่าโอเคแค่นี้ก็พอแล้วท่านผู้ชม เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมทหารสไน ไม่ใช่ทหารราบพูดทหารสไนเฉยเลยว่าเฮ้ย โอเคซึ่งแบบนี้เนี่ยต้องระวังนะครับถ้าที่แย่งแข่งขันแบบนี้เพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันลัชกันได้ง่ายมากคือฐาน คือท่านผู้ชมแค่ซูมตรงนี้ก็พอเห็นฐานกันแล้วเห็นไหม ซูมฐานนี้ก็เห็นฐานฝ่ายศัตรูแล้วดูก็ขึ้นชั้น2เร็วพอควรเลยล่ะโอเค แล้วก็ เราต้องไปยึดนะครับซึ่งกล่องนี้คืออะไรรู้ไหมคือว่าเราไม่สามารถยึดกล่องนี้ได้เพราะเราต้องยึดกล่องศัตรูและศัตรูต้องยึดกล่องเราถึงมันจะนะเมื่อเรายึดจุดเสร็จเนี่ยเราต้องเอากล่องเนี่ยไปไว้เนี่ยครับเราต้องไว้ตรงนี้เนี่ยเหมือนเป็นห้องแลบไอ้สักอย่างนี่แหละเป็นห้องแลบนะครับท่านผู้ชม และถ้าท่านผู้ชมสังเกตในภาพนะมันจะเหมือนจะมีฮีโร่ใช่ไหม แต่ท่านผู้ชมหลายคนมันอาจจะเห็นแล้วอึ้งไปเลยว่าฮีโร่มาเข้ามาแล้วเหรอแต่ไม่ใช่นะครับมันแค่ภาพประกอบนะไม่ใช่จริงๆหรอกถ้าฮีโร่มาจริงๆเนี่ยคงจะฮาหน้าดูเลยนะ คงจะฮาจริงๆ โอเคใช่แค่รถลาดตระเวนก็สามารถยึดได้แล้วล่ะท่านผู้ชม ผมสร้างซื้อหาประมาณ5โลงก็พอนะครับ แล้วก็รอขึ้นชั้น3ต่อเพราะผมต้องการหน่วยสูงกว่านี้นะ หน่วยสูงๆก็พวก jungle กับ G5 นี่แหละแล้วก็แมมมอสด้วย โอเค จัดไปนะครับท่านผู้ชม โอเค ผมใช้รถลาดตระเวนแต่ว่าผมจะใช้รถลาดตระเวนไปล่อศัตรูแต่ไอ้ห่านไอ้ศัตรูคนนี้มันสร้างตาทนายกับรถลาดตระเวนมาเพียบเลยว้าวไม่ล่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยผมต้องรีบสร้าง jungle หรือจากัวให้มาเร็วที่สุดแต่หารู้ไหมว่าฝ่ายต่อต้านเดียวกันก็จริงแต่ rush กันยากนะเพราะว่า rush กันยากอยู่นะเพราะ ทหารหน่วยทหารของฝ่ายต่อต้านส่วนใหญ่มันยิงเบานะ โอเค โอเคตามนะครับแต่ว่าช่วงที่ผมสร้างรถตระเวนมาเพื่อล่อมันนะให้ล่อศัตรูเห็นไหมครับ ฝ่ายต้านเดียวกันเนี่ยมันสู้กันมันก็ Rush กันยากนะต่อสหพันธ์ก็เดียวเช่นกันนะครับก็สหพันธ์มันถึกใช่ไหมก็บังเกอร์มันก็ถึกยิงแรงนะ ถ้าสหพันธ์บุกผมตอนนี้ผมคงจะแตกไปแล้วล่ะ <laughs> น่าจะใช่นะ โอเค โอ้ my god จริงๆหอสไนแค่หอสไนก็เอาอยู่นะครับสาเหตุที่ต่อต้านเดียวกัน rush ใช่เพราะว่าดูรถตระเวนมีแค่ปืนกลใช่ไหมมันก็ยิงหอสไนเข้ายากนะผมบูททองโล่ต่อไปนะครับท่านผู้ชม อ่าฮะ โอเค ผมได้สร้างหอปืนใหญ่มาด้วยนะครับหอฝือหอแค่หอปืนใหญ่ก็เอาอยู่นะบางครั้งนะ OP เหลือเกินหอปืนใหญ่นะ โอเคนี่ก็พยายามจะมาหลอยแค่คิดจะหลอยแต่ผมไม่เชื่อทำไมผมมีทหารราบไว้ตรงนี้ทำไมวะ น่าจะสร้างผิดที่นั่นแหละโอ้ my god นี่ใครทำไมหอปืนใหญ่มีดียังไงดูสิ โอ้โหมันหลบทันว่ะรถลาดตระเวนไม่แปลกแต่มันเร็วอยู่แล้วล่ะ โอเคนี่ก็ทหาร RPG ไม่มีอะไรมากนี่ก็ทหารราบเจอกับรถลาดตระเวนโอเคแตกโอเคแตกแต่เพราะว่าทหารราบท้ายใส่ที่รถลาดตระเวนตายง่ายเพราะว่าหนึ่งทหารราบฝ่ายต่อต้านเนี่ยปืนกลของทหารราบฝ่ายต่อต้านจะแรงกว่าฝ่ายสมาพันธ์แต่ฝ่ายสมาพันธ์เนี่ยจะถึกกว่าและลูกระเบิดจะแรงกว่าฝ่ายต่อต้านแต่ต่อต้านเนี่ยจะวิ่งเร็วกว่า โอเคตามนั้น แล้วก็มองเห็นเนี่ยก็เท่ากันนะท่านผู้ชม ฝ่ายเดียวกันเนี่ยรัดกันเซ่และโชคดีที่ผมทหารราบไว้ตรงนี้เพราะว่าเมื่อผมออกมาเนี่ยเห็นว่ามันยังชั้น2อยู่เลยแต่ผมชั้น3ก่อนมันแล้วล่ะ ซึ่งเมื่อศัตรูเห็นว่าผมชั้น3แล้วมันก็บางทีศัตรูมาจะไปอยู่นี่ไงนี่ไงศัตรูนี่บุกได้เยอะมันบุกผมเยอะกว่าเดิมอีกว้าวไหมล่ะอามาดิโลกับทหาร RPG กับทหารทนายงั้นเหรือจัดไปนะครับจัดไป โอ้ my god แข่งขันนี้นะผมลืมบอกไปว่าถ้าฐานเราแตกหมดแล้วก็แพ้ถ้าศัตรูเก็บจุดไปหมดแล้วก็แพ้เช่นกันซึ่งมันจบได้แค่2วิธีหนึ่งเราจะเน้นยึดจุดหรือคุณจะเน้นโจมตีฐานศัตรู ถ้าเราเน้นยึดจุดเนี่ยปล่อยให้ฐานว่างเปล่าศัตรูก็ลัชคนได้แต่ถ้าเกิดคุณเน้นโจมตีฐานศัตรูศัตรูก็ไปยึดจุดของคุณน่ะซึ่ง วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ จุดเนี่ย ท่านผู้ชมนะครับจุดเนี่ย มันเวลาศัตรูจะต้องเอาขนส่งจุดไปยังฐาน ไปยังเพื่อที่ได้แต้มใช่ไหมตรงนี้มันต้องเข้ามาในฐานเราแต่ถ้าเกิดศัตรูมันลัชเราแล้วมันเข้ามาในฐานเราได้แล้ว เมื่อเราเอากล่องนั้นพยายามจะเอากล่องนั้นไปไว้ตรงนี้หรือยึดกล่องเนี่ย หน่วยก็ถูกทำลายแล้วก็สูญเสียเปล่าๆนะซึ่ง วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็คือ ยึดกล่องอย่างเดียวผมแนะนำนะยึดแต่กล่องอย่างเดียวก็ไม่ใช่ โจมตีเน้นโจมตีฐานศัตรูนะครับเน้นโจมตีแต่ฐานศัตรูนะครับ ถ้าเน้นแต่ยึดกล่องเนี่ยแล้วก็ปล่อยฐานละเริงเมื่อปล่อยฐานละเริงก็เจอบุกง่ายอย่างง่ายดายโอเคตามนั้นนะท่านผู้ชม แม้ก็ยี่สิบก็คือเน้นโจมตีเหมือน PP นั่นแหละ อีกอย่างคุ้มกว่า PP อีกแข่งขันนี้ แข่งขันเนี่ยก็คุ้มกว่า PP อีกเงินเยอะบีแล้วก็ได้ทักษะด้วย แต่แล้วเข้าป่าหาทนาย โอ้ my god ก็เยอะนะหมอนี่ โอ้ my god จริงๆ อามาดิโลกับทหารทนายทหาร BG combo ที่แบบสุดยอดไปเลย แต่ถ้าเจอฝ่ายสมาพันธ์นะ combo แบบนี้ใช้ยากนะสำหรับเวลสูง เฮ้ยแต่จากัวจัดไปสหาย อือหือ จะบุกผมอีกแล้วหรือ เขายกฐานราบนะครับ ไว้ในป่าสามารถมองเห็นแต่ทำไมหมอนี้ไม่ยอม ผมไม่เข้าใจทำไมไม่ยอมเข้ามา จับตัวจับฐานราบผมในป่าวะไม่แน่โอเค ผมสร้าง G5 ต่อเลยใช่นั้นเพราะว่าหมอนี่มันเอาแต่ทหารราบทางภาคพื้นดินไม่ยอมเอาทางอากาศ ผมก็ได้โอกาสฉวยโอกาสเพื่อจะบุกมันทาง อากาศนะ อามาดิโลงั้นหรือ อ๋อ มันพยายามจะอามาดิโลมายึดกล่องนี่เอง จัดไป จัดไป โอ้ my god ยึดไปไหนเนี่ยอามาดิโล อามาดิโล in action ของจริงใช่ไหมน่ะ แหมแหมเอาจริงดิ จากัวก็มา สาเหตุที่มันบุกตรงนี้เพราะว่า คิดว่ามันจะมียึดกล่องเมื่อมันคิดว่าผมเป็นยึดกล่อง หรือไม่ก็มันหลอยถังผมนะเมื่อมันหลอยเมื่อมันบุกตรงนี้ คิดว่าผมย้ายกองกำลังมากันตรงนี้ เมื่อผมย้ายกองมากันตรงนี้ มันก็จะมาบุกผมตรงนี้ได้ไงล่ะฉลาดไหมล่ะหมอนี่ แต่อย่าหวัง อย่าหวัง อาคารผมสร้างมาเยอะ นี่ไงผมสร้างเลยผมเน้นจำนวนทหารนะผมเน้นจำนวนทหารนะ คิดว่าตรงนี้ไม่มีหน่วยกันเหรอผมมีหน่วยกันอยู่ว้าวนี่สินะ นี่สินะโอ้ my god จริงๆต่อต้านเดียวกัน rush กันได้เหรอต่อต้านเดียวกันรุ่นสูงใน rush กันยากนะแต่ rush กันได้ก็จริงแต่มันก็ยากอยู่นะ นี่โอ้โหแล้วก็มีทหารสไนเรียบร้อยทหารสไน เยอะมากทหารสไนไม่เน้นไปทำไม ทหารสไนเนี่ย CP 2 CP มันเน้นมันต้องใช้ CP เยอะกว่าทหารพ่นไฟนะ โอเค อยู่ที่เป็นไงจังหวัดนี้ โอเคสรุปว่าทหารนั้นมันเหมือนพ่ายแพ้ไปไงไม่รู้ G5 ก็ลอยไป G5 ก็สาเหตุข้อเสียของพวกสาย rush นะแท้สายข้อเสียของพวกสาย rush นะถ้าเราขึ้นชั้น3ก่อนนะบางทีมัน rush เราได้ แต่ ถ้าเกิดเราอัพเอาหน่วยที่มันระดับสูงกว่าแล้วก็ตั้งแนวที่ดีคือแบบไม่เอาออกไปโจมตีสุ่มสี่สุ่มห้าคือการในฐานนะการในฐานไว้ในฐาน ถ้าขึ้นชั้น3ก่อนศัตรูและเราและศัตรู rush เราไม่ได้คือเราจะได้เปรียบนะเพราะศัตรูมันเน้น สร้างหน่วยบุกแต่เราเมื่อเน้นสร้างหน่วยบุกกับเราบุกแต่เราเนี่ยมันก็เปลืองทรัพยากรเปล่าๆนะ โอเคตามนั้น เปลืองทรัพยากรเสร็จแล้วก็สามารถตอบโต้มันได้อย่างสบายเลย โอเค ดูก็พ่ายแพ้ไปนี่ไงครับวิธีตอบโต้อย่างที่ถูกต้องก็คือล้อมอ้อมล้อมโจมตีแบบนี้อ้อมล้อมโจมตีแบบนี้ถึงจะถูกวิธี G5 ก็สร้างมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตรง G5 แบบไม่ยับยั้งนะครับท่านผู้ชม อย่าต่อให้พวกศัตรูนะเพราะมันอันตราย เพราะศัตรูเนี่ยมันอันตรายอันตรายเลยทีเดียว ชนะจริงๆนะครับท่านผู้ชม ศัตรูป่านี้ก็คงจะยอมแพ้ไปแล้วล่ะแต่ในแข่งขันส่วนใหญ่เวลาเรายอมแพ้เนี่ยไอ้สัญลักษณ์ที่ยอมแพ้หรือสัญลักษณ์ที่บอกว่าจะจบในเกมเกมจบใน5นาทีนะ ก็มันจะนานนิดนึงนะ ไม่ใช่ไม่นานหรอกก็มันไม่ค่อยขึ้นนะวิธีขึ้นก็คือว่า ต้องทำลายฐานศัตรูไม่ให้หมดหรือว่าทำภารกิจในแข่งขันนะภารกิจให้แข่งขันให้ว่าทำอะไรหมดนี้แหละ ยึดกล่องอย่างเดียวเลยแต่ไม่ให้ยึดหรอกเพราะผมมีทหารราบดักยิงไว้ดักยิงนะ แต่และหอทนายเนี่ยของ AI ไม่ใช่ถือว่ายิงเบานะครับยิงแรงนะ ยิงแรงพอควรเลยล่ะ หอทนายโอเคที่เป็นไง แม่งเปราะมาก โอเค หลังจากนั้นก็ศัตรูได้ยอมแพ้ไปแล้วล่ะ จังหวะนี้ณตอนนี้นะ โอเคก็มีอะไรมากครับผมก็ทำสัญญาไปเลยแต่สิ่งที่ผมจะให้ท่านผู้ชมก็คือว่านี่ครับผมจะทดสอบเลยนะทดสอบแข่งแต่ว่าทดสอบไม่ได้เพราะว่ามีหอสนายกันไว้ตรงนี้อยู่ และ G5 ลอยไปนะครับท่านผู้ชม G5 ลอยไป อีซ่าจะไม่ได้ตัว หรือ เราสามารถทำอะไรเมื่อถ้าหรือว่าถ้าใครขี้เกียจทำลายแนวป้องกันนะทำลายแค่ทำลาย โรงงานไฟฟ้าก็ได้แล้วนะเมื่อทำลายโรงงานไฟฟ้าเนี่ยพวกแนวป้องกันจะไม่มีอะไรพลังงานมันก็เลย ไร้ประโยชน์นะ และ AI ไม่ยอมสร้างกลับคืนมานะ <laughs> รัฐบาลก็จบเกมค่าการซะเนี่ยครับเมื่อเรายึดกล่องเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีจุดสัญลักษณ์คอยบอก เส้นทางไปขนส่งเห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม โอเค ยึดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ไปยึดของตัวเองนะเราต้องไปยึดของศัตรูนะ เหตุดีที่ว่าต้นเกมมันเคยบอกคอยบอกตำแหน่งนะก็ยังดี นี่อะไรเอ่ย G5 โอเคไม่มีอะไรมากแต่ว่ากล่องโอเคนี่ไงครับ นี่ไงครับ นี่ไงเมื่อเราไปไว้เนี่ยเห็นไหม ปั๊บเราจะมีทรัพยากรให้เราเก็บจะดีนะก็คุ้มอยู่นะ เราจะได้เปรียบศัตรูนะเพราะว่ามันได้ทรัพยากรซึ่งถ้าเหมือนแบบว่าเราได้ทรัพยากรฟรีๆนะ แต่ถ้าว่าเราจะกลัวลัสก็แล้วกันนะสำหรับเวลสูงนะมันลัสกันได้ง่าย ถ้าเราเน้นยึดแต่กล่องเนี่ยพวกสายแล้วจะได้เปรียบแต่ถ้าเกิดเน้นป้องกันฐานเนี่ยเน้นป้องกันฐานสายเก็บ หรือสายเล่นแข่งขันจะได้เปรียบสรุปว่าเอาอยัางไงดีท่านผู้ชม ผมแนะนำนะ สร้างเครื่องบินดีกว่าเพื่อกำจัดหรือว่าถ่วงเวลาทำลายพวกรถขนส่งที่มันจะไปยึดจุดนะ ก็ jungle มานะครับซึ่ง jungle นี้ที่นี้ก็คือผมทำสัญญา ผมไม่มีอะไรทำแล้วนี่ผมสรุปให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมเห็นเลยนะเพราะท่านผู้ชมจะสงสัยว่าต้องถามผมว่าถ้าเรายึดถ้าหน่วยที่มันยึดกล่องเนี่ยมันถูกทำลายไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะผมจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะ ผมโชว์ในคลิปนี้เลยนะ ขอดูนะครับ ถ้าหน่วยผมจะโชว์ให้ดูนะครับถ้าหน่วยเก็บนะหน่วยยึดกล่องเนี่ยมันถูกทำลายนะ ไหนวะ jungle นี่ครับกล่องเนี่ยมันจะไม่ warp กล่องเนี่ยมันจะไม่ warp ไปยังจุดที่เดิมนะมันจะตกอยู่จุดณจุดนั้นนะซึ่งถึงแม้จะเล่นสายเครื่องบินและทำลายหน่วยที่มันยึดกล่องเนี่ยแต่กล่องมันจะตกอยู่ที่ตำแหน่งที่ถูกทำลายนะซึ่งวิธีที่จะแล้วสามารถกู้เก็บมันกลับมาได้นะคือว่าให้หน่วยอื่นมาเก็บแทนแล้วไปส่งกลับคืนนะแต่ถ้าหากหน่วยศัตรูมันยืนในจุดวงกลมเนี้ยจุดวงกลมนั่นน่ะ มันจะ warp ไปยังจุดเดิมจุดเดิมคือว่าต้องมาอ้อมมาแล้วต้องลงมาเก็บใหม่นะแต่ถ้าเกิดไม่มีถ้าเกิดศัตรูใช้แต่เครื่องบินน่ะโจมตีหน่วยขนส่งหน่วยจุดเก็บเนี้ย มันจะตกอยู่ตรงที่หน่วยถูกทำลายนะซึ่งถ้าศัตรูเนี่ยไม่ส่งหน่วยมาเก็บนะเก็บคือมาเหยียบหรือมาจุดตรงนี้มาเก็บแล้วก็มันจะ warp มายังจุดที่เดิมซึ่งมันจะได้เปรียบตรงนี้นะสำหรับสายเก็บนะโอเค ได้เปรียบเลยนะสายเก็บนะเห็นไหมมันจะตกอยู่ณจุดนั้นนะทำจุดโดนทำลายจุดไหนจะตกอยู่จุดนั้นแต่ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยมันมาเก็บได้มันจะ warp มายังจุดที่เดิมนะ โอเคตามนั้น
Control point
โอเคก็เก็บไปยังนะครับแล้วก็สัญญาผมเนี่ยก็เครื่องบินทิ้งระเบิดกับเรือลาดตระเวน คือไม่ใช่ระเบิดเนาะโอเค ทำลายโรงงานไฟฟ้าไปหมดเพราะว่ากลัวหมอนี่มันจะกลับมาเกมอีกนะเลือกกลับมาเลือก comeback ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ comeback มัน comeback โอเค จุดนี้นะใช้แล้วก็ได้เก็บนะครับท่านผู้ชมใช้ jungle ใช้จากัวใช้รถลาดตระเวนใช้อามาริโอใช้ทหารราบแล้วแต่คุณเลยถ้าเกิดฮีโร่เข้ามานะตัวต่อเนี่ยถ้าตัวต่อเก็บได้เนี่ยถือว่า OP มากเพราะว่าตัวต่อมาทั้งเร็วไงล่ะแล้วมันตายยากด้วย ใช้ฮีโร่ครับถ้าตัวต่อเข้ามาก่อนนะ สมาพันธ์มีหัวร้อนเชื่อไหมสมาพันธ์มีหัวร้อนแน่นอนเพราะบังเกอร์ยิงตัวต่อเข้ายากแถมแค่หอต่อต้านอากาศยานยังยิงตัวต่อเข้ายากกว่าเครื่องบินเลยดีไหมล่ะ <laughs> โอเคสุดยอด very good ก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะไว้แค่นี้แหละท่านผู้ชมจริงๆนะครับก็ อันนี้แก้บอกวิธีเล่นแข่งขัน ในถูกวิธีทางอันนี้ก็ไม่ต้องอะไรนะไม่ต้องมองไปยังแผนที่หรอกเพราะว่าผมทำสัญญานั่นแหละ แล้วเรือลาดตระเวน ทางน้ำมาอยู่ สุดขอบด้านล่างของแบบเลยต้องย้ายลักสนามไปยังด้านล่างเพื่อที่จะสร้างอู่เลยโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเจอกันเย้